สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia เที่ยวลืมแก่นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บางเบิดนะครับ ก็มาพักอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทนะครับ จันทิมารีสอร์ทก็ตั้งอยู่ชายทะเล ชายหาดที่นี่เขาเรียกว่าบางเบิดบอกผมไม่ทราบนะฮะ ชายหาดชื่อว่าอะไรแต่ว่า ผมบอกเลยว่าที่นี่สวยมากนะครับเพราะชายหาดที่นี่ติดผมเห็นนะครับผมเสียดายนะครับที่ไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมาฮะคือกล้อง OM10 ผมเสียนะฮะส่งซ่อมอยู่ฮะยังไม่ได้จึงมาโอ้โหผมเห็นภาพวิวอยู่หน้าจันทิมารีสอร์ทนี่ผมเสียดายมากๆเลย มันสวยจริงๆครับตรงหน้าผาครับแล้วมีทะเลหาดทรายขาวอันนี้ผมต้องขอการันตีว่าสวยครับจันทิมารีสอร์ทนะครับ แล้วก็นะฮะมาดูห้องพักนะฮะของจันทิมารีสอร์ทนะครับผมพักอยู่ที่ห้อง206โอ้โหผมเป็นเลขที่มงคลมากเลข6ลงท้ายนะครับ ฮะมาดูที่ห้องนะครับ นะในห้องนี้นะครับเดี๋ยวก่อนครับผมเปิดไฟนะสว่างสว่าง ให้เพื่อนดูนะครับ นะ เข้ามาในกลิ่นหอมนะฮะกลิ่นหอมสะอาดนะครับ ก็เป็นราคาห้องที่นี่รู้สึกว่านะฮะ1,200นะครับ 1,200 ราคานะครับเดี๋ยวผมจะถามดูให้ว่าถ้าผ่าน popsia แล้วจะลดราคาได้หรือเปล่านะครับนะฮะ ผ่าน popsia ลดราคาได้เปล่าก็มีโต๊ะรับแขกนะครับ โต๊ะรับแขกนะครับ มีตู้เย็นนะฮะมีทีวีแอร์เย็นฉ่ำนะครับมาดูห้องน้ำฮะมาดูห้องน้ำ เพื่อนๆมาดูห้องน้ำ ครับผม ก็บอกเลยครับห้องน้ำนี่สะอาดมากนะครับ สะอาดครับมีชักโครกนะครับกระดาษทิชชู่นะครับอ่างซิงค์นะครับ แล้วก็ ห้องอาบน้ำกับ โถส้วมนี่ แบ่งกันชัดเจนนะครับนะฮะนี่คือห้องอาบน้ำครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าราคาระดับนี้ผมว่ารับได้นะครับ ไม่แพงนะครับ กับที่อื่นที่บางทีผมไม่พักอยู่ที่ 1,500 1,800 ก็เคยมาแล้วแล้วผมบอกว่าเลยว่าคุณมานะฮะเห็นเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่นะครับคุณมาพักกัน3คนคนก็พักได้นะครับเพราะว่ามีที่ว่างตรงนี้กว้างมากนอนได้อีก2คนนะครับหรือใครนอนโซฟาสักคนหนึ่งนะอีก2คนก็ได้นะครับอันนี้ต้องคุยกับจันทิมารีสอร์ทดูว่าสามารถนอนเพิ่มเตียงเนี่ยได้ไหมราคาเพิ่มเท่าไหร่ครับแล้วก็รู้สึกว่าจะรวมอาหารเช้าด้วยนะครับรวมอาหารเช้า ผมบอกเลยว่าคุณมาที่จันทิมารีสอร์ทเนี่ยครับคุณยังไม่ผิดหวังนะครับวิวสวยนะวิวสวยผมบอกเลย popsia กล้าการันตีแล้วกันพูดอย่างนี้กันนะครับเพราะ popsia ไปเที่ยวที่ไหนหลายที่แล้วก็ ขอบอกเลยว่าที่นี่ก็ถือว่า ดีนะครับสมราคาต้องบอกสมราคานะครับไม่ใช่เราบอกไปเอ้ย คุณเคยพักราคาอยู่ที่ 5,000 6,000 เรามาเทียบที่นี่ไม่ใช่ถ้าเอาราคาเท่ากันผมว่าที่นี่ครับ คุ้มค่าผมบอกคำเดียวนะครับทะเลสวยวิวสวยและตรงจุดที่ของจันทิมารีสอร์ท เป็นมุมที่สวยเลยครับผมบอกคำเดียวนะฮะ แล้วคลิปต่อไปผมจะพาไปดู ทะเลหาดชายหาดนะครับ อยู่ตรง ชายหาดนี่อยู่ตรงจันทิมารีสอร์ทนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับผมบอกว่า การันตีเลยครับสวยแล้วรู้สึกว่าเป็นชายหาดที่ส่วนตัวด้วยนะครับไม่พลุกพล่านผู้คนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะฮะ popsia ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เพื่อนๆคอยติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ popsia ด้วยนะครับ แล้ว คลิปต่อไปผมจะพาไปถ่ายชายหาดนะฮะ บังเบิดหน้าจันทิมารีสอร์ท ที่ผมการันตีว่าสวยสวยอย่างไงนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม
ทีมนักนักเรียนสาวไทยช่วยกันลั่นกระสุนคว้าเหรียญทองปืนยาว 5.50 เมตร พร้อมกับทำลายสถิติครั้งล่า